สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะทีมา ตึกแหครับผมเอาปลาให้เจปลานะครับนี่กระสะเรา เพิ่นให้มาตึกแหให้ครับผม ช่วงนี้ก็โรคโควิดระบาดครับผม น้องบัตรก็ถึกระงับหมดนะครับก็มาหาเล่นน้ำคือเก่าผม ดับห่อนครับ ไปลุ้นกันครับว่า สาน้อยๆซ้ำนี้สิมีปลาหลายบ่ครับไปเบิ่งครับ เอาครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ บาทแรกแหกมัน ขันมันคือกะสีมาขอเหมาอยู่ครับพี่น้อง แต่คุยไปแล้วเราบ่ให้เหมาไหม เราบ่ขาย เอามองได้ดี เอามองกลางก่อนนี่แหละครับพี่น้อง เอา สามสองหนึ่งไป โอ้ อย่าของเด้อ นี่ยังล่ะ คือเงียบเถอะล่ะ โอ้หุ่นครับ ไผ่ปลาขึ้นอยู่ โอ้ เอาตึกตักอยู่ด้วยครับพี่น้อง ตึกตักอยู่ โอ้หุ่นปลาคอใหญ่ครับ โอ้หุ่นปลาคอ ล้มตาพอดี ปลาคอใหญ่ทางออกแล้วครับ เออคืออยู่ตลอดพี่น้อง โอ้ อยู่อยู่อยู่ โอ้ยของยังวะ เอาครับมาลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ ได้บักคอพร้อมครับ <laughs> เออ เออเขาท่าเว้ยเออบอเจป่าครับบอธรรมดาครับ โอ้ โอ้คุณน่ะ เออ เออ โอ้บางทีล่ะ ได้ปลาคอครับ ซุปตาพอดีโอ้ปลาคอยังมีแต่หัว เจ๊ เจ๊ เอาแนวมาใส่ เอาแนวมาใส่ นี่ก็มาตึกให้เราซื้อครับ โอ้คืออยู่ป่างามอยู่ครับพี่น้อง ขันเราขายกันสิ เหมา นะครับ โอ้ยมาเบิ่งเอาที่ล่ะ เมาเมาเมา เอ้ยยังไง ออกซ้ำ
บ่ได้เอาดอกไปเจ้าบ่ได้มาเอาเอง ข้าว มันก็ต้นหน่อยค่ะตุ
โอ้ยกำลังพอดีแหละ
บ่
อุ้ยไม่ เดี๋ยว
ตาบูตาบูมันกำลังอ้วน
ปลาควายยังมีแต่หัว
ใส่ปลาขอ มันถือตัวหนึ่งบ่มันรุดบ่ โอ้มือสังหารคงยังไปทดสอบแหมาใหม่
อู
บักกะเดน้บักขาวว่ามันยองหยังคือบ่ได้พ่อลูก
ของใหม่ <laughs> พูดนะครูมัน
เมาเมาเมา
บ่ไปมักกันนี่น้ำมาปืดกันนะ
หมอจะไหนป้าเขาอือสาอยู่
ฮึ
มึงสิมาเหมาจังไหน
แล้วบักบักนั่น
ป้าเขาบ่อึดบ่อยาก
บักนั่นเอาหยังมาเฮ็ดคือปลาขาวน่ะ
เออพอดีแล้วไปเฮ็ดป้าแดดเดียว
หืม
บักนั่นเอาหยังมาเฮ็ดขนาดคือเฮ็ด
บักนั่นแหนั่นบ่ทันเขาดอกนี่แหเขาระดับโกอินเตอร์นี่
เออ แหเอามายองนี่หยังขาดมุนเบิด
ย่องเปียงแต่ใหม่ยังสี่
เฮ้ยจำพ่อพี่ใหญ่จม
ย่องจะไปตึกแต่เราสิยัง
หืม
ตัวนี้สิไปลอกแหไปสิไปหน้าห้อง
ฮะ มึงทดสอบแห
ก็คอกับนี่ตัวละ
บอกบักลีดที่หลังมึงยิงใจ
นี่
ไป
เรียกเสียใจได้
ยิงได้มือนั้นมันยิงเธอเดียว
ใคร
บักจิลีด
ยิ่งยัง
ลูกอีย่างนั่น มันเอาปืนล่มมันมายิงเอาคาเดียว
เออ
ได้ปะล่ะ
เขาสิให้ตัวใดแล้วไปยิง
คือป้าเดียวคือ
ได้ปะ
ป้ามันจอยมันบ่ได้กิน
ได้ไปยัง
หมอก็ยิงตายนี่ ไปโอ้มึงมีเบอร์มันอยู่
เออบอกมากันเนี่ย
เจ้ายัง
ไก่
มันบอกมาเอาไก่ให้
สองตัว
โอ้ขายหอดไก่
อ่ะบ่ของเจ๊พูน ของเจ๊ อาดพูนมันอยู่ไสล่ะมันว่าบ่หูหูว่าเนี่ย
อยู่เงื่อนเอามาอยู่เงื่อนจะกระสอบมามันว่ะ
ไฟสิ
ไปสิจับได้กูสิจับได้
ตบหูมันเอายากเลยว่าก็บักห่า
กูว่าคนสิซื้อเองดอกก็เจ็ดร้อยกูว่าเออเออเพิ่นมาเอามาใส่กระสอบมาว่ะ ทองเอ้ย
คุณหนูหนูก็มีดอกตุ้ยมึงห่างหนูบ่น่ะ
โอ้ ห่าง
นั่นเห็นบ่น่ะมันกวาดใหม่
อืม
อุ้ยเจ็ดร้อยเนี่ย
ๆโอ้มันจับ
อีป้าน้ำมันบ่เข้าตาบ่น้อง
อันนั้นอันเนี้ยเอิ้นป้าบ่สูนะเออ
บ่
อันใดค่ะ
กล้องถ่ายรูป
โอ้ถ่ายรูปก่อน กูว่าแต่อันแนวอันเอิ้นป้า
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานในยันเมียบ่เสียว่าออกมาตึกแห
โอ้ย เมียนี่คักคักคุ้มคุ้มน่ะเนาะอีพอ
อืม
เมียมึงนี่คัก มัน อยู่ไฟเดือนนี่บ่แม่น
เดือน
เห็น
คือว่า
นี่นะ เดือนหน้า
ปล่อยจักโตนี่ป่า
บ่มีเด็กปล่อยดอกมันอยู่แต่โดน
หึ จักปี
อืมมันโดนนะ
โดนนี่
ปีว่าพี่ใกล้ว่าแต่มันสิบก มันก็บ่บก มันก็พี่ใกล้เขาเอาขึ้นบักหลายหนึ่งสามโมงสี่โมง
บู๊ยปลายัง
ปลานิ่นเนี่ยมันมีแต่ปลานิ่นเลยแต่ตู่
อ๋อนี่เด็กปลาคอ
น้ำมันบ่อันนี้ น้ำมันบ่ไหลโอ้ยโอ้ยอย่าลงอย่าลง
อ่ะเอา
เดี๋ยวมา นี่เฮ็ดป้าแดดเดียวพอดี
ซอยก็หลายบ่หลายเลย
อืม
จอยดอกน้าปลามัน
พอพอ
บ่จอยดอกซ้ำนั่นล่ะ
บอก
พอดี แหนี่โกอินเตอร์มาแตะไกลเนาะตุ
เนี่ยนี่แน่นอนเลยนะ
แหเขามันระดับ
เอ๊ะ
แต่เราไปศึกษานะมันคือว่าถือมาตุยเนาะ
เอ๊ะ โอ้ยปลาตัวนั้นมันตัวน้อยไหม
มันรอดบ่
นี่ ปลาคอนี่ยังจะออกตาเลยเห็นมั้ย
หัว หัวโหลน ก็คอหัวใหญ่ อืมเอา พอดีแล้วก็เห็ด มีทางหาป้าเมียมีทางเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นให้กินเนาะ
อืม
นั่นค่ะ
มาฐานวะ
มาฐานแห้งเลย
เฮ็ดเฮ็ดต้นอะไร
อีคนถ่ายรูปลง
กูเสียไปเฮ็ดน้ำยากระปุ่นอยู่
มัน หัวมันมามันก้นอยู่สวยสวย
ต้องให้มันใส่ใส่ลงใส่น้ำยากระปุ่นยางค่ะ
คักเลยอันยังละป้ายังละเฮ็ดอยู่ก็พอ
ตอนนี้
ปะนี่
หืม
ปะนิ่นนี่แล้ว เออ
เอาไว้บ่ได้เลยนี่ก็ข้าวที่มันใต้หมด
ไปดิล่ะเอา
มันบ่ได้อันนี้เลย
ไปขังน้ำ
มันบ่อยู่มันตายอยู่เอาแล้วปล่อยลง
เนี่ย
ลอยลงลงคือกัน
ให้มาตึกเฮ็ดหยังมานี่
เออ มึงซื้ออีกเทื่อนึงบ่ถือพ่อโตมากูลง
เอาดิล่ะ เบิ่ง
มึงท่อแล้วบ่บักห่าน
เขาบอกว่าเสีย
อ่ะ โอ้ไปขี่รถกลับไปนั่นมันให้กูเลยไป มันติดคำกว่านี่
เขาเดียวเขาเขากับบ่เฮ็ด
มันที่อยู่บอยไปยิงนกแค่นั้นล่ะ ไอ้แก่งนะแต่ยัง
เอื่อยมันอยู่เฮือนนั่นรถเขาก็อยู่น่ะ แล้วบ่อน้ำนี่ใส่บ่ตุ้ย
หืม
มันนั้นมาถึงโลกไว้เอาตัวมัน
เอาพี่น้อง
สอบฝีมือ
มาเบิ่งบาทที่สองครับ
พวก
บาบาทแรกได้ยักตัว
เอาเดี๋ยวบ่ได้นะ
บ่อุ้ยตายแล้ว
มาถ่ายกล่องเห็นบ่
เพราะว่าบาทสองมันบ่เคยได้
บ่
บ้าฝีมือคนละระดับ
บาทสองมันไหวโตท่านวะ
<laughs> ปุ่น ปุ่นแห้งหลายปุ่นคอยว่าจิล่างปุ่นคอยก็ได้ล่าง
โอ้ เป็ดก็ไปกวนไป
อันนี้เมด มุนเบิดอันนี้
ทั้งไหนบ่มีใหม่เนาะ
ใหม่เด้อนี่อยู่มุมนี่ใหม่ได้บ่บ่แม่นดอกนี่ใหม่ขนาดกลางๆ
ฮะ บ่ มันแม่นบ่ล่ะ
แล้วนี่
โอ้
มีบ่นานแหมดอกเอ้ยเอ้ยมันเลย
โอ้อยู่หุ่น
เออ เขาคุณเลิก
อยู่ฟัง
เออฟังกัน
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขามฟัง ฟังนี่เขาวานแล้ว ขายขายขาย เมาเมา วานเอาเป็ดซะบ่ เออเออ
จับลูกไปปล่อยในเด้อ การทำว่างนั่นน่ะที่มอง
โอ้ยไม่สังหลางอยู่
แต่มันมันบ่ได้มองไหนมองใหม่
โอ้
คือพ่อเป็ดอยู่
อืม โอ้ฟังสั้นเว้ย
ไม่ก็อยู่เลยนี่ทางสาเขาเรียนให้
ไม่ถึงไม่
อยู่แล้วบัดนี้คน
ถึงไม่
เนี่ยเขาใหญ่ ฮะ
ถึงไม่
ไม่
น่ะ
ไม่ไม่อยู่หัน ไม่ต้นนึงมันบ่มีไง
เนี่ย
คือเดี๋ยวยังวะ
เต็มเดินครับ โอ้ พอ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  โมมักครับพี่น้อง เพื่อสิเพื่อจะเอาไปปล่อยวัดอยู่ครับ ขันอยากได้ร้ายนี่มักไว้เลย
ป้าวัดเธอบ่อืด หาแข้งบ่เว้ย
ฮะ
หาแข้งบ่
เอ้ย
ถือยางคักเลย
ขันมักไว้จัก ครึ่งชั่วโมงนี่ในรุ่น
เดี๋ยวมึงเศร้าไว้ยังก็ จะถือป้ายไงบ่
มันหมดขี้ตมเนาะ
มันหมดนะมันจะขึ้นมาแมันบ่
เออมักมันตายเลย
ระวัง
บ่เห็นมาสิเอาไปปล่อยวัดเนาะ
มันปล่อยไว้ได้ไหมปล่อยสารน่ะ
หมอนั่นกับตัวคือครับว่ามีใหม่วะท่าน
ตั้งแต่นั่น งานที่สี่
ครับพี่น้องครับตึกตักดีครับ
อ่ะโลก
โอ้
ขึ้นมาถ่ายรูป
ตึกตักครับตึกตัก เผาเด้อลูกมันที่เผาวะนี่มันขี้ต้มลายนี่ เขาเผาว่าโตบ่เนาะ
ข่าวพ่อเลย
บ่ได้มักไหม ไหนล่ะโอ้ยถ่ายไก่โพด
ไฟอันนั้นขึ้นบ้าบ้าป้านั่นมันบ่ถือให้มันอยู่ตัว
ไปขี่ต้ม โอ้ยไม่ ที่ออกย้อนไม่ละ
จะออกหรือไม่
โอ้ยไม่ป่ะนี่
โอ้ ฝีมือฝีมือฝีมือเขาอีหลี
โอ้ย ไม่ไรไม่ไร
ยอมรับยอมรับ
แม่ที่บ่ค่อย
ถือคือเก่า
เอา
โอ้
บีเด้เบิ่งไม่เหียมันเปิด
ถือคักถือคัก
เดี๋ยวมาดักพี่หิว
ซ้ำนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้องเหียเปิด
ถือป้านั่นละไม่มันหลายครับ พูดเห็นบ่ นี่เอาตัวมันไปปล่อยไว้ไว้เอาคู่เก่าใหม่มา
อ่ะ
นี่ล่ะเขาเสียไปปล่อยไปสาจงไม่ตุ สาเฮา มันสิไปเลี้ยงปะนี่
นั่น ผู้ใดว่าบาทสองมาได้
ปลาแซ่บหลาย
ฝีมือฝีมือ
โอ้
ป้าเขามันหลาย
ไปลงแหบัตรซ้ำนี่เบิ้งบาทละซ้ำนี่
มาพ่นเมาน่ะ
อืม
ป้าเขามันหลาย
ขายขายขาย
ขายบ่ได้ เอามาหยิบให้ก้อนนี่มันสิตายไปไว้
ไปสอง สองพันบอต่อ
บ่ นี่นี่ เดี๋ยวไปปล่อยไว้ไว้มันสิเน่า
ปลดไหม
นี่เหตุเป็ด
ไอ้ ปลดไหม
มันจะไปหาว่ามา
ฮึ
มาปล่อย
โอ้ยขันบ่ค่างานใหม่ครับแหบ่เปิดกับมักนี่เดี๋ยวไร
ถือหลายแห้ง ฮ้อนมุดขี้ต้ม
แนนปนิน
ป้าเขามันหลายเธอบ่ต้องห่วง
เฮ้ย
ถือจะไหนก็ถือ
เฮ้ย
จริงๆเอา
บัดมูเจ้ามาตึกคืออะไร ฮะ
แหเขาก็บ่แหเขาก็ระดับเนาะ
แม่จังไหนเอาขายให้พ่อใหญ่หมูไปนั่นบ่ขาวมาตื้อก็ได้ประตู ดูจะไม่ขาดหมูอยู่
นั่น
บ่ผ่าน
ต้องขายให้พันสอง
บ่ผ่าน
แหตัวนั้นมัน
เออ
ตัวนี้บ่
บ่มีเผามันบ่มีเอ็น
แม่นแล้วไปลงเหยียบใส่ใหม่กันที่ยั่งวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาดจนจะมาดู
มันบ่ได้เหยียบมันก็หาเอาจังซี่คือกันมันน่ะบ่ถือมันคนละเวอร์ชัน
บอก มันมันแหคนละอัน
เอา
เออเอาไปปล่อยตัวนี้ เอาตามันคือเป็นน่ะตามันคือเป็นอย่าง
ปลดออกมาเลยนี่น่ะ
โอ้ยพี่แม่นี่เกล็ดแดง
ตัวมา
อืมเออสีแดง
ตัวงามๆมันไปปล่อยจังสามตัวไว้ว่า
ไอ
ปลดออกมา
เออตัวใหญ่ก็ไหวตัวมันใหญ่ไว้ถ้ากินแล้ว
ตัวนั้นเอาไว้
เอา
ตัวหน่อยไปปล่อย
เผาตัวน่ะ
เออเอาตัวหน่อยมันไปปล่อย
เออ
เออมันจะตาย
เดี๋ยวมาใส่ตัวใหญ่นะเอาตัวหน่อยๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ปลดมาก่อนเสียไปเรียน ตัวงามๆสิ
มันมาเปลี่ยนแห เปลี่ยนแห
นั่นละตัวน้ำเถื่อนตัว
ตัวหน่อยหน่อยมันไปปล่อยเออเนี่ยมันจะตาย
เอาไปปล่อย มันตกสองเมตรละสิ ในเมืองตกแห้งคือเด้อ
อุ้ยปุ๊บเป็ดปุ๊บเป็น
ตัวนั้นมันตาบอด
ใช่
อืม
นี่เหรอ
เนี่ยปวดยากบักซุป
จริงเหรอ
เจ้าว่ามันตาถลนเนาะ
ตา
อุ้ยดีบ่อุ้ยนี่ดิมันคือเป็นตาสี
เจ้าตัวเป็นผู้บอก มันมันออกมาเองบ่มี
มันเป็นตาจังสีตุ้ย
บ่บ่
มันเป็นตาแบบนี้บ่ป้า
อืม
บ่เจ้าตัวเป็นผู้บอกเขาก็
หยัง
บ่แม่นถึงว่ามันคือเป็นตาจังซี่
บอกน้ำเจ้า อิหยังล่ะตุ
เออเอาไปปล่อย เอาตัวใหญ่มันไหวที่ล่ะ
ปล่อยจังไหนเป็นมันไม่ได้เป็นหยังเนาะ
เออ
มันก็ใหญ่ละเด้นี่มันใหญ่เด้นี่ต้นฝุ่นละ
บ่เพิ่นหาตัวน้อยๆกินนำบักตู้ตัวนี้
เออ ใหญ่สุดซ้ำนี่แหละปลาโมเมนปลากระสัง
แม่น
เกล็ดแดงนี่ถือว่าใหญ่นะ
แต่หัวคือกัน
อ่ะ นี่ตะบัก
เพื่อนกูหมดเหรอ
นี่ตะบักซุปตาเว้ย
หมาเต๋เอ้ย
มันเป็นหยังสุกตะ
ก็เห็นตาใหญ่เนาะ
มันออกเนี่ย
อืมเข้าบ่ได้
ที่ตัวมันข่าเนาะตุปกติมันข่าตัวใหญ่
เดินหนาบ่
ตายตายอย่าเหีดมัน
เหี้ยสิขาด
เอ้ยเปลืองกูหมดแล้วขี้ต้มนี่หอย
โอ้ยกินยากแท้เนาะปลาก็ได้
มันซุปตาเนาะ
หลอดเอ้ย
ฮะ มันออกจากขา
มันเหย่าได้น่ะมันสิบ่ตายบ่ว่าตุ
มันมันเหงา นี่เดี๋ยวต้นน้อยๆ
มันรูดออกบน
อ๋อ
นี่หอยมันออกตัวนั้นจะ
นี่ไปปล่อยเนาะ
ห้าบาทหมื่นสิบ สิงามบ่ล่ะขนาดมันตาย
บ่มีปัญญา
แม่นได้หลายกว่าบาทเรียก
อืมบาทแรกได้หลายตัว
ไอ้ตัวน้อยมันไป
เนื้อตัวยังไงนี่วะ
เนี่ย
เออ
มันที่ดิ้นลงน้ำมัน
บ่
บ่มันบ่กิน
มาลงดอก เฮ้ย
เอ้ยโอเค
เล่ามาก
จับบ่ได้มัน
นั่นแล้วตัวนั้นให้ให้จะไปปล่อย
ปล่อยสายใดสายใหญ่
ไต
ฮะ
นั่นสาไต
สายใดสาย
นี
นั่นไปล้างแหนั่นตุ้ย
่
สาวัดบ่
นี่สากูทางไต
โอ้
อุ้ยหมอ
ไปล้างแห
โห บ่ปล่อยสาหลวง
บ่ปล่อยสาเจ้าของตัวช่วยปล่อยสาหลวงหาแตก อุ้ย
นั่นนะต้นใหญ่มันมาไหวต้นหน่อย
กูเอาไปปล่อยสาหลวงกูปล่อยนี่ตอนมาหลุดเนาะปกติมันก็
เอ้ย นี่แต่บักซุปตา มันพอกระเทือนแหละ
พอกระเทือนมันตัวซ้ำ หนึ่ง นี่เบิ่งแน่บอกให้ล่างอันนี้ให้กู้บักหาเท่าๆ
เอาแช่ไว้ก่อน
แซ่แล้วลงมาแต่พุ่นแล้วมันก็แซ่มันก็หลุดไปน้ำเลยไป
ก็มันขาดหมดแล้ว
มันบ่ขาด
ปลาต้มมันบ่ขาดแล้วเนาะเอาไว้
มันบ่ขาด
บ่มันก็ต้มบ่ขายเออต้นหน่อยๆน่ะไปปล่อยป้า
โอ้ย ต้มเต็มกูหมดเลย ว่าจะกลัวบ่กู เดี๋ยวกูไปปล่อยคนเด้อ มันสิตายมันยังตายไว้นะเอาไปก็มันบ่ไม่ตาย
ตายตาย ปนินถึงแหนั่น
ปลานิ่นดึกแล้วมันป่ะ
เอาไป เอาไปกิน
เอาไปกินบ้าเอ้ยมัน
มันตายมันตาย เสื้อนี่
เอาไปหมักไว้ได้กิน
ตายพี่เอา
นั่นตัวนี้ใต้บ้านที่ใต้บนบักเตือน
ตายตายตาย
เอาจำมาถึงตัวใหญ่ๆ
เออ
เอาไปเฮ็ดกิน
เลี้ยงไปกินตัวโอ้บ่แม่นเลี้ยงไปปล่อย
ไว้จะเบิ่งเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ถ้ากินหรือเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งมันวะ
กระแสมันไปออกลูกที่ขาพู
มันบ่ออกปลามัน
ไอ้ละวะ
ป้าเนี่ย
ปลามันล่ะนี่
จ้าวะ
กันบ่มันบ่ใหญ่ดอก
ไข่บ่
บ่
มึงคือบอกมันออกลูกแต่ละปีนี่ค่ะไหนอะตุ้ย
มันมาแต่สายปลามาปล่อย
มัวเบิ่งย่ามหันฝนตกเป็น
เมาอีกไหมนี่
ฮะ
เมาไหมนี่
ย่ำ
เดี๋ยวนี้ไปเก็บขึ้นมา
ตึกอีกบ่
พ่อเลย
พ่อพ่อพ่อจะแน่
โอ้ยพ่อจ่อยพี่น้อง
จ้าสิดับเขาอะ
เศร้าได้มันเลยบัดนี้
เอาไว้รอบหนาต้นมันสิ
ฝีมือเขา สุดยอดเอาไว้มือไหม
เดี๋ยวสิมาเหมา
เมา
เมา
อ่ะครับพี่น้อง กระวานในสองบาทครับ จนเจ้าของสาเพิ่นพ่อแหละครับ <laughs> ก็เลยสิมาล้างแหบัดพี่น้อง ล้างแหก็สิว่านดึกลงไปคือกันนี่แหละครับ โอ้ยเบิ่งนี่ล่ะแหโสโครกแห้ง โอ้ไม่ยหลาบตัวนี้ โอ้หญ้าเราฟังกันหลายครับพี่น้อง เอานี่แตกปะดอก อืม เอาพี่น้อง เอา ขาดสิได้ครับ มาล้างแหก็ได้ปลาครับพี่น้อง ในหัวเต้ามันโอ้ เอาเอาเข้าไป ครับ แน่ <laughs> อหยังวะ เออ มาล้างแหซื้อก็ได้เว้ย <laughs> เต่าหน่อยครับ <laughs> มีเหล็กวะ อืม ครับ อืม เต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาเอาปล่อยลงคือเอา ตาม นี่เด็ไปนิดหน่อยตัวนึง โอ้ยหกกว่าเก่าอีกครับ นี่แต่อันนี้ตอหญ้า โอ้ คืออ้วนให้มันกินยัง ไป